ครับสำหรับวันนี้เรามาแนะนำเหมืองขุดนะครับผม ก็ ส่วนเหมืองตรงนี้จะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ทั้งหมด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ ใช้ power supply นะครับ เป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หนึ่ง ตัวนะครับผม แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่ง ตัวนะครับ บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดตัว Prime นะครับผม ASUS Prime แรม แปด กิก แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งร้อย ยี่สิบ กิก นะครับผม ส่วน จี พี ยู ก็เป็น Pentium ทั่วๆไปเลยนะครับผม บอร์ดนี้จะ สามารถต่อได้ถึง แปด ตัวเลยนะครับผม การ์ดสำหรับการ์ดจอ มาดูต่อกันข้างล่างนะครับ ข้างล่างเป็น rig ผสมนะครับ ระหว่าง RX ห้าแปดศูนย์ หนึ่ง ตัวนะครับผม แล้วก็ RX สี่แปดศูนย์ อีก สอง ตัว แล้วก็มี หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ สาม ตัว วันก่อนที่เราได้รีวิวกันไปนะครับ อ่า ทำไมเราถึงเอามารวมกันนะครับผม ก็เพราะว่า อ่า หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผม จะสามารถ อ่า overclock ได้ นิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ได้ความเร็วที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ผมไม่ทราบจริงๆว่ามันเป็นเพราะตัวการ์ดจอหรือว่าเป็นตัวที่เมนบอร์ดนะครับผม ก็เมนบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ด Biostar นะครับผม ที บี สองศูนย์ อ่า บี ซี Pro นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ Power Supply ใช้เป็น อ่า เจ็ดร้อย วัตต์ หนึ่ง ตัวนะครับผม แล้วก็ อ่า หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ส่วน แรมแล้วก็ อ่า ซี พี ยู เอส เอส ดี ก็เหมือนเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ต่อไปเรามาดู อ่า วิธีจัมไฟนะครับ ตรงนี้จะเป็น rig ข้างบนนะครับผม โดยที่จะจัมด้วยตัวจัมนะครับ สาม อ่า ข้อดีของมันคือ อ่า เปิดสวิตช์แค่ครั้งเดียวนะครับผม ก็เหมือนกับเรารวม power supply สองตัวเข้าด้วยกันนะครับผม อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ส่วน rig ข้างล่างนะครับ rig ข้างล่างนี้เราจะทำ อ่า สองแบบนะครับ ก็คือเสียบลงไปที่บอร์ดโดยตรงนะครับผม อ่า ตรงนั้นนะครับผม สายพลุงพลังนิดนึงนะครับ แล้วก็มาแนะนำวิธีจัมแบบง่ายๆนะครับผม ราคาถูก อ่า มาดูกันเลยครับผม จากที่เห็นนะครับ เราจ้ำ power supply กันแบบง่ายๆนะครับผม โดยเสียบไว้ที่ ช่องที่สี่กับช่องที่ห้านะครับผม จะใช้ทองแดงหรือว่าเหล็กเป็นคลิปหนีบกระดาษอะไรก็ได้ครับ แต่ต้องแน่นนิดนึงนะครับ อ่า จะ จะเห็นว่า อ่า ช่องที่สี่ที่ห้านับจากไอตัว ล็อก ของหัวจ่ายไฟนะครับผม อ่า ข้อดีของมันคือประหยัดงบนะครับผม ไม่ต้องซื้อไอตัว อ่า พ่วงแบบนี้นะครับผม ราคาประมาณ สองร้อย ถึง สอง สามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ซื้อมา สองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนอันนี้ราคาถูกแต่ก็ มีความเสี่ยงครับผม ก็คืออาจจะเกิด อ่า ไฟลัด ไฟรั่ว ไฟช็อต อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็เปิดเครื่องมันก็เหมือนกับเรา จ้ำอย่างนี้ก็คือเปิด power supply ให้ทำงานอยู่ตลอดเลยนะครับผม เราจะเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องมันก็จะทำงานนะครับ จ่ายไฟตลอดเวลา มันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างไปนะครับ แต่รับรองว่าทำอย่างนี้ อ่า ไม่ไหม้นะครับผม ไม่ ไม่ไหม้ power supply แน่นอน แต่ว่า ก็ สำหรับ ใครที่กลัว เกิดข้อผิดพลาดก็ ซื้อ หัวจ้ำมาดีกว่านะครับผม อ่า save save ตัวเองมากกว่า ครับ ก็รีวิวตัวฮาร์ดแวร์กันเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ อ่า เพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ใช้ อ่า ตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สี่แปดศูนย์ หรือว่า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์ นะครับ เราต้อง ต่อสายหลอกไว้อย่างนี้ด้วยนะครับผม เพื่อให้การ์ดจอมัน เหมือนคิดเองว่ามี จอต่ออยู่จะได้สามารถ overclock ได้นะครับผม อันนี้ก็ลองกันมาหลาย rig หลายเครื่องแล้วจำเป็นต้องต่ออย่างนี้ทุกเครื่องเลยนะครับผม ครับ ต่อไปไปดูซอฟต์แวร์กันเลยครับผม
ครับสำหรับตัวซอฟต์แวร์ที่เห็นนะครับผมก็เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti นะครับ ทั้งหมด หก ตัวนะครับผม ตามที่เห็นที่ setting เลยครับบอร์ดก็ เห็นครบทุกตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูกันต่อที่ ตัว โปรแกรมกำลังขุดอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นขุดเหรียญ ซีคอยนะครับผมเอ้ย Zcash นะครับผม หรือว่าเหรียญ zec นั่นเอง อ่านี่ก็เป็น การ overclock นะครับผม ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้วิ่งประมาณแค่ สามพัน นะครับ ผมเอานิ่งๆไม่ได้ overclock มากนะครับ สำหรับตรงนี้จะเป็น ส่วนของ โค้ดนะครับ ในการเซต อ่า ตรงนี้จะเป็นการ setting gpu นะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะ อ่า ให้ gpu ทั้งหมดทำงาน เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตามที่เห็นเลย แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นชื่อของตัวโปรแกรมขุดนะครับผม แล้วก็เป็นอัลกอริทึมอะไรนะครับ แล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ตรงนี้เป็น wallet นะครับ แล้วก็ตามด้วย อ่า password นะครับ password ตรงนี้จะเป็นอีเมลนะครับผม อ่า แล้วก็อื่นๆก็สามารถ อ่า เซตตามผมได้เลยนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยว ต่อไปเราจะ อ่า ไปดู rig ผสมนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ นะครับ ก็จะ วิ่งประมาณนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ได้แฟลชเรียบร้อยแล้วนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ครับผม ก็สำหรับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ overclock ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า clock ห้าสิบ แล้วก็ อ่า เมมเพิ่มไปที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า ตามที่เห็นเลยนะครับผม <coughs> ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ ครับผม อันนี้ก็แฟลชเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ clock เพิ่มอีก ก็วิ่งนิ่งๆนะครับผม ยี่สิบแปด ครับ อ่า ถ้าใครแฟลชหรือว่า อ่า clock ที่ได้แรงกว่านี้ก็ ก็ไม่ว่ากันนะครับผม อันนี้ผมเน้นนิ่งๆนะครับ อ่า ครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็น สี่แปดศูนย์ ครับ อาร์ เอ็กซ์ นิ่งๆเหมือนกันครับผม เน้นเปิดยาวๆนานๆไปนะครับ มาดูสเปคที่ บอร์ด แจ้งกันนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่ออีก rig หนึ่งนะครับผม ก็คือ สี่แปดศูนย์ สามตัวครับผม แล้วก็ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ สามตัว อ่า ก็ อย่างที่ได้ แจ้งไปแล้วนะครับผม ทำไมถึงเอามารวมกัน เพราะว่าทำให้ อ่า หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ overclock ได้นิ่งมากขึ้นนะครับผม ครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็น setting ของ อ่ ของค่าที่ขุดนะครับผม ก็จะ setting คล้ายๆกันนะครับผม อันนี้จะเป็นขุดเหรียญ Eth นะครับผม ขุดของ nanopool นะครับ ก็ setting ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการเพิ่ม ทำให้ประสิทธิภาพ ขุด แรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็น ใส่ขีด ดี ซี อาร์ ไอ ห้า เพิ่มไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้การขุด Eth แรงขึ้นนะครับ ใช้ได้ทั้งค่ายเขียวค่ายแดงเลยนะครับผม นี่ก็ใส่กันดู ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับ พอกดเซฟเรียบร้อยแล้วก็กดปิด ไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ไปกด เริ่มรันโปรแกรมขุดกันใหม่นะครับ สำหรับ ตัวโปรแกรมขุดนะครับ ก็สามารถหากันได้ทั่วไปเลยนะครับ ตามในกลุ่ม อ่าก็รันกันให้เห็นเลยนะครับว่าเพิ่มโค้ดขึ้นไปใหม่แล้ว ก็ไม่ได้แรงเยอะขึ้นมากมายเลยครับ แต่ก็ ช่วยได้ อีกนิดนึงนะครับอ่า อันนี้จะเป็น rig หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์กับ Rx สี่แปดศูนย์ นะครับผม ก็ อย่างที่เห็นเลยครับ ขุด Eth เหมือนกันครับ ก็ อาร์ เอ็กซ์ ก็ขุด Eth ได้ ดีที่สุดแล้วนะครับผม ก็เหรียญอื่นนี่ก็ ขุดได้เหมือนกันครับ ขุดได้ทุกเหรียญ แต่ว่าก็ความแรงจะไม่เท่ากับการ์ดค่ายเขียวนะครับผม ครับ ก็ overclock ก็ตามที่เห็นเลยนะครับผม ก็สามารถนำไปปรับใช้กับ rig ของท่านกันได้เลยนะครับผม แล้วก็จะเปิดให้ดูการ เซตนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นของ nanopool หมดเลยนะครับผม เดี๋ยว ว่างๆจะมารีวิวส่วนของ การใช้งานแต่ละพู ให้ทราบกันนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้ครบหมดเลยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามก็สามารถ คอมเมนต์ถามกันได้นะครับผม อันนี้ก็รีวิวกันแบบคร่าวๆนะครับผม เหลือ rig อีกหนึ่ง rig นะครับผมเป็น rig หนึ่งศูนย์ หกศูนย์นะครับผม ถ้า ใครอยากให้รีวิวเพิ่มก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะรีวิวเพิ่มให้อีกนะครับ สำหรับอันนี้มันจะยาวเกินไปผมก็เลยไม่ได้ใส่เพิ่มมานะครับผม อันนี้ก็รวมทั้งค่ายเขียวค่ายแดงเลยนะครับผม ทั้งสองแบบ เผื่อใครที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับผม อ่า อ่า การลงทุนเครื่องขุดนี้ก็ ไม่ได้ confirm ว่าเราจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะครับผม ทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะครับผม อ่า ไม่ว่าจะเป็นสายเทรดสายฟรี สายฟรีนี่น่าจะ น่าจะไม่เจ๊งนะครับผม เออ ก็ ก็ศึกษากันดีๆนะครับผม มีข้อมูลอะไรผมก็จะมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น ที่บอร์ดเห็นการ์ดจอทั้งหมดนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ